สนามบินดอนเมืองนะคะ ไปง่ายๆเลยแถมนั่งรถฟรีด้วยนะคะ ขึ้นที่สุวรรณภูมิได้เลยนะคะ อยู่ที่ชั้นสองขาเข้านะ ทางเข้าประตูสามนะคะ ก็จะมีจุดลงทะเบียนนะคะสำหรับท่านที่จะไปต่อเครื่องหรือว่าขึ้นเครื่องที่สนามบินดอนเมืองนะคะ เปิดตั้งแต่ตีห้าเลยนะ รอบแรกนะคะ แล้วก็ทุกๆครึ่งชั่วโมงนะคะ จนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ รอบสุดท้าย การจะใช้บริการรถฟรีแบบนี้นะคะ ต้องมีบัตรประชาชนหรือว่าหนังสือเดินทางนะคะ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินนะคะ จะเป็น boarding pass บัตรขึ้นเครื่องก็ที่เราจะต่อ flight ไปนะคะ ก็แจ้งที่เคาน์เตอร์นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถขึ้นรถได้เลยเขาขึ้นทางด่วนได้นะ รถไม่ค่อยติดก็ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วสะดวกสบายฟรีด้วยค่ะ แต่จะบอกว่านี้นะมันเป็นชั้นขาเข้านะคะ ถ้าเราเดินทางโดยรถสาธารณะอย่างแท็กซี่เนี่ยเขาไม่ให้ขึ้นมาชั้นนี้นะ คุณต้องขึ้นไปที่ชั้นสี่แล้วก็ลงบันไดเลื่อนหรือเดินลงมาที่ชั้นสองนะคะ Shuttle bus นะคะ ก็จะมาจอดบริเวณประตูห้านะคะ ผู้โดยสารขาออกนะคะ ที่อาคารหนึ่งขาออกระหว่างประเทศ